ครับผมสวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู พ่อพันธุ์นะครับ แล้วก็จะแวะไปดูแม่ไก่ที่ฟักนะครับ พอดีผมได้ยินเสียง ลูกไก่ร้องนะครับ เช้านี้ เดี๋ยวลองไปดูนะครับ ว่ามันออกกี่ตัวนะครับ เดี๋ยวไปดู พ่อพันธุ์ก่อนนะครับ โซนนี้จะเป็นอนุบาลไก่นะครับ ไก่เล็กนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ไก่รุ่น เดี๋ยวก็จะจับไป ไว้ที่ล็อกที่สวนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไอ้ พ่อพันธุ์นะครับ เจ้าเยียทองนะครับ เยียทองนะครับ ตอนนี้ถ่ายขน สวยแล้วนะครับ เริ่มอ้วนนะครับ ก็เดี๋ยวมีเวลา จะเอาไปออกกำลังนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ตัวเดียวนะครับ พอดีแม่ ที่ใส่ด้วยตอนนี้ฟักนะครับ ก็เดี๋ยววัน นะครับ เดี๋ยวจะมี ตัวเมียนะครับ จากพี่ชายนะครับ จะฝากผสมเจ้าเยียทองนะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้จะ เอามาทับนะครับ นะครับ อันนี้ก็สมบูรณ์ดีนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวไปดูแม่ มนเด้งนะครับ ที่เอาทับเยียทองชุดก่อนนะครับ ที่อยู่ล็อกพอดี เมื่อเช้า เอาข้าวไปให้แม่ไก่ได้ยินเสียงลูกไก่นะครับ เดี๋ยวน่าจะออกนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูแม่มนเด้งนะครับ ว่าออกกี่ตัว เพราะว่าชุดนี้ จะมี FC พี่ชายนะครับ ที่แกติดตามนะครับ แกขอ เอา แม่มนเด้งทับเอียทองนะครับ เดี๋ยวไปดูว่ามันออกมากี่ตัวนะครับ ถือว่าอัปเดตให้ ดูกันนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่นะครับ หมนเด้งนะครับ ออกมาอยู่ ที่เห็นตอนนี้อยู่ 3 4 5 6ตอนนี้เห็น6แล้วครับ 7 7ตัวนะครับ ข้างใต้นะครับ 4 5 6 7อ๋อ นี่มนแม่ นี่เป็นสายเยียเหมือนกันนะครับ แม่นะครับแม่หมุนเด้งนะครับ พ่อเยียทองนะครับ ก็เดี๋ยวคงจะเอาไปอยู่กรงอนุบาลนะครับคืนนี้นะครับ พอดีเมื่อเช้าได้ยินเสียงนะครับเสียงลูกไก่มันร้องก็ ไม่รู้ว่ามันออกกี่ตัวครับ ก็เลยตอนเย็นก็รีบกลับมาดูนะครับ3 4 5 6 7 10ตัวนะครับ จะได้ยินเสียงหมูนะครับเพราะว่ามันอยู่ติด ฟาร์มหมูนะครับล็อก ผสมนะครับ แม่นี้ได้อยู่10ตัวนะครับแม่ นะครับ3 4 5 6 7 8 9 10มีได้มา10นะครับ เดี๋ยวมาดูนี่ น่าจะออกหมดนะครับ อ๋อมี11ฟอง อันนี้เสียนะครับ เพราะว่ามันจะมี เขย่าดูมันจะเหมือนมีน้ำนะครับ พวกนี้ ออกหมดแล้วนะครับ มันมีอยู่11ฟองนะครับ ออก10อันนี้เสียแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เอาไปทิ้งนะครับ แม่นี้ปกติจะให้ลูกแค่ 4-5 ตัวนะครับครั้งก่อน รอบนี้ก็ ให้โกรทฮอร์โมนกับ ฉีดคาโตซานบำรุงนะครับ รอบนี้ก็ได้เยอะหน่อย อันนี้ก็ เดี๋ยวต้องรอดูว่า พี่ที่จองเขาจะ เอากี่ตัวนะครับ ก็ที่เหลือก็เดี๋ยวถ้า FC คนไหน อยาก เอาไปพัฒนานะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีว่ามันเหลือกี่ตัวนะครับชุดนี้ ก็เดี๋ยวยังไงก็คงจะเป็นตอนค่ำนะครับ ผมจะเอา ขึ้นกรงอนุบาลอีกทีนะครับ ก็ทีแรกนึกว่ามันจะออกแค่ 3-4 ตัวนะครับเพราะว่าได้ยินเสียง ลูกไก่ตอนเช้าตอนเอาข้าวมาให้ ตอนเย็นก็มาดูแวะมาดูนะครับ ก็ออกมาก็สมบูรณ์แข็งแรงดีอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ขึ้นกรงอนุบาลสักอาทิตย์กว่านะครับ แล้วก็ ปิดลูกนะครับ เอาไปอนุบาลเองนะครับ เพราะว่าของผมมัน โอกาสรอดมันสูงนะครับ ถ้าเราเกิดเราปิดลูกแล้วก็ ให้แม่มันแยกแม่นะครับ อย่างน้อยก็แม่จะสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์เร็วนะครับ พร้อมผสมเร็วหน่อย นะครับ ถ้าเกิดให้มันเลี้ยงลูกคือมันจะ ให้ลูกกินอาหารนะครับ แล้วแม่ไม่ค่อยกินนะครับ เดี๋ยวมันจะผอม จะผสมอีกทีก็ นานนะครับ เวลาเราแยกลูกไปอนุบาลเอง แม่พันธุ์จะ ใช้งานได้ เร็วนะครับ ไงก็คลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้ก่อนนะผมฝากติดตามช่องกันด้วยนะครับผม ไงก็ขอบคุณครับ